สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการ เซ็นเอกสาร ผ่านทางมือถือนะครับหรือว่า iPad Tablet นะครับ โดยที่เราจะเซ็น ใน ไฟล์ PDF นะครับพร้อมทั้งจะเอาตายางเนี่ยมาปั๊มในไฟล์ PDF ด้วยนะครับจะมีวิธีแบบไหนไปชมกันเลยครับ ก็ก่อนอื่นเราเข้าไปที่ Play Store นะครับแอปที่เราจะใช้มี 2 แอปนะครับก็จะเป็น Adobe Acrobat แล้วก็อีกอันนึงก็คือ Adobe Fill and Sign ซึ่ง Fill and Sign ผมได้สอนไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็หาแอปที่ชื่อว่า Acrobat Reader อันนี้นะครับ Acrobat Reader ก็คืออันที่เป็นโลโก้สีแดงนี้นะครับเราก็คลิกติดตั้งไปนะครับ อีกแอปหนึ่งก็คือ Fill and Sign นะครับ เราก็หาคำว่า Fill and Sign Fill and Sign อันนี้นะครับจะเป็นโลโก้สีม่วงๆนี่นะครับ อันแรกเลย Adobe Fill and Sign แล้วก็ติดตั้งไปนะครับ ติดตั้งให้ครบทั้ง 2 แอปนะครับ ทีนี้ตอนใช้งานนะครับ เราจะใช้งานแบบไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ สมมติว่าตอนนี้ เรามีเอกสารซึ่งส่งผ่านมาให้เราผ่านทาง แอปพลิเคชัน Line นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ PDF นะครับ เราก็เข้าไปใน Line นะครับ Line กลุ่มที่หรือว่า Line ส่วนตัวที่เขาส่งไฟล์มาให้ แล้วเราก็คลิกเปิดไฟล์ครับ อันนี้เป็นไฟล์ PDF นะครับ แล้วก็คลิกเปิดไฟล์ ครับพอเปิดไฟล์นะครับ ก็จะมีขึ้นให้เลือกว่าเราจะเปิดผ่าน Acrobat หรือเปิดอะไรนะครับ เราก็เลือกผ่าน Adobe Acrobat อันแรกเลยนะครับ ครับ แล้วเขาก็จะเรียกไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราจะก่อนลงนามเราจะเอาตายางมาปั๊มก่อนนะครับ ซึ่งเราก็ต้อง ไปเลือกตรงมุมขวาล่างนี้นะครับ มุมขวาล่างที่เป็นรูปดินสอสีน้ำเงินนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก Fill and Sign นะครับ อันที่2ครับ พอ Fill and Sign แล้วเครื่องมือด้านล่างมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ให้เราคลิกตรงรูปปากกามุมขวาล่างนี่ครับ ครับ แล้ว ตอนแรกมันจะขึ้นแบบนี้ครับ ให้เราคลิกตรง Create Initial นะครับ ข้างล่างครับ เขาจะเป็นขึ้นแบบนี้ให้มาให้เราเซ็นนะครับ หรือว่าเราจะเอาตายางมาใส่ใช่ไหมครับ เราก็เลือก Image ครับ แล้วทีนี้เขาจะให้ไปเลือกเอาไฟล์ที่เป็นตายาง ซึ่งก่อนหน้านี้เราให้เราถ่ายรูปไว้เก็บไว้ในเครื่องนะครับ ที่เป็นรูปตายางนะครับ อย่างเช่นอันแรก ผมเลือกอันนี้นะครับ ที่เป็นตายางรูปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกมุมขวาบน คลิกดันมุมขวาบนนะครับ ครับ แล้วก็คลิก Done อีกครับ ครับ ก็จะกลับมาเปิดหน้าเดิม ทีนี้ให้เราต้องมาแตะที่หน้าจอนะครับ แตะปุ๊บนะครับ เขาจะเอาตายางมาแปะ ซึ่งเราก็ปรับขนาดได้ตรงลูกศรอันนี้นะครับ <coughs> ครับ พอปรับเสร็จนะครับ ก็แตะที่ตรงที่ว่างนะครับ อันนี้มันจะให้พิมพ์ก็ไม่เป็นไร เราไม่พิมพ์นะครับ มุมขวาบน มุมซ้ายบนนะครับ ให้เราติ๊กถูกครับ เท่านี้เราก็ได้ตายางมาแปะในเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> หลังจากนั้นเราจะเซ็นนะครับ เราจะเซ็นหรือว่าเราจะเขียนเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ขยายเข้ามาตรงที่เราจะเซ็นนะครับ แล้วก็คลิกตรงมุมขวานะครับ แล้วก็เลือกอันแรกครับ คอมเมนต์ แล้วก็มาคลิกตรงรูปดินสอนะครับ ครับ มุมขวาล่างนะครับ มันจะเป็นสีของปากกานะครับ ก็มีสีปากกาให้เลือกสีดำสีน้ำเงินนะครับ ส่วนล่างสุดก็จะเป็นขนาดของปากกานะครับ เราจะเลือกขนาดอะไร แล้วก็ตรงแถบนี้นะครับ คือแถบปรับความจางความเข้มของหมึกปากกานะครับ สมมติว่าผมเลือกระดับนี้ <coughs> แล้วเราก็เซ็นเลยครับ ครับ ก็เซ็นลงไปมันก็จะเป็นขึ้นแบบนี้ สมมติว่าใส่วันที่ด้วยนะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านบนที่เป็นตายางเราก็ติ๊กเลยครับ ใช้ ผมเปลี่ยนสีปากกาเป็นสีดำ แล้วก็ติ๊ก อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ หรือว่าเราอยากเขียนข้อความก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ครับ หรือว่ามันผิดพลาดนะครับ เราเขียนไปแล้วเราอยากลบตรงนี้ก็ตรงลูกศรด้านบนที่เป็นลูกศรกลับนะคลิก back กลับนะครับ เสร็จเรียบร้อยเขียนเสร็จนะครับ เราคลิกมุมซ้ายบนครับ คลิกถูกนะครับ ก็จะได้เอกสารที่เราลงนามไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะแชร์นะครับ ก็คลิกตรงรูปนี้ครับ รูปแชร์ด้านบน แล้วก็สังเกตข้างล่างครับ จะมี share a copy นะครับ เราก็เลือก share copy แล้วเราก็กลับไปติ๊กตรงในแอปพลิเคชัน Line เพื่อจะส่งข้อมูลกลับไปนะครับปึ๊บคลิก Line แล้วก็ส่งข้อมูลไฟล์ PDF เนี่ยแชร์ไปใน Line นะครับ ทีนี้เราลองมาเปิดไฟล์ดูครับว่ามันจะมีลายเซ็นเราไหมนะครับ คลิกไฟล์ที่ไฟล์ครับ แล้วก็เปิด Viewer แล้วก็ใช้ Acrobat ครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่ลงนามแล้วเรียบร้อยพร้อมมีตรายางนะครับ ก็ สำหรับครั้งนี้ลองทดลองเล่นกันดูนะครับ ใช้ครั้งนี้นี่ผมเอาAndroid มาทดลองนะครับ Android ก็จะใช้ลักษณะแบบนี้นะครับ Android เวอร์ชันไหนก็ได้ครับที่สามารถดาวน์โหลด 2 แอปนี้ได้ก็คือ Adobe Acrobat แล้วก็ Adobe Fill and Sign นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะครับ